สวัสดีชาว Hello World ทุกคนนะคะ วันนี้แม่จะพาลูกๆมาทำบลูเบอรี่ชีสพายเพื่อเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อ
อยากกิน
โอเคไหมเริ่มแรกเราก็ต้อง
แล้วทำไม
ช่วยกันทุบแครกเกอร์ให้ละเอียดด้วยวิธีใดก็ได้เพื่อทำเป็นฐานรองนะคะ
ช่วยกันช่วยกันตาม มันละเอียดเหรือเนี่ย ถ้าอยากจะจำมันนี่ให้ก็เอาอันนั้นมาตามแทนสิ นิดหน่อยนิด
หยอกเกลือนิดหน่อยเข้าไปในเนย อันนี้คือเนยเค็ม แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟประมาณ 30 วินาที เพื่อให้เนยเขาละลาย
อ่ะฮะปิด
ปิด
อ่ะฮะปิดแล้วก็กด
กดเลยครับ
โอ๊ย
ทีนี้ทุกคนเอาแครกเกอร์ที่ตัวเองตำทั้งหมดมารวมกันไว้ที่เดียวนะ
หวาปิบอปิ ปิ ปิ โซดา
ปึ๊บ ค่อยๆเทค่อยๆเท
ว้าว เป็นคนคนนึกขอร้อง
เดี๋ยวเราจะเอาเนยที่เราละลายแล้วมาผสมกับแครกเกอร์ในนี้
อันที่มันยังไม่ละเอียดก็บดได้อยู่
ค่อยๆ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 โอ้มี3คนนะลูก3จานเลย
ว้าวว้าว
อ้าวโซดา โอเค ต่อไปก็จะเท
ร้อนนะ
เนย
ร้อนนะ ร้อนนะ โซดาไปจับนะมันร้อนมาก มันกลายเป็นไข่แล้วจะได้ไก่เหรอ
ทุกคนคน
ดูยายที่ช้อนน่ะขอคนหน่อยนู่นไงนู่น
ช้อน
ทำไมต้องมูนนู่นมาของเขาสิ ใหญ่ยาว
เดี๋ยวเราก็จะคนแครกเกอร์ที่ผสมกับเนยเข้าด้วยกันจนแน่นและแข็งมากกว่านี้ อย่าให้มันมีความร่วนไม่งั้นมันอาจจะแตกแล้วหล่นลงมาได้
โซดาปากเปื้อนอะ <laughs> แอบกินใช่ไหมเนี่ย ถึงว่าทำไมมันหายไปเยอะเลย
บอกปาก
หมดปากเลยเห็นไหมว่าแล้วเชียว
เดี๋ยวเรากินกัน
ไป บลูเบอร์รี่ชีสพายก็เป็นแบบเมนูง่ายๆที่แบบ
แม่ ต่อไปก็ตัวนี้ไม่มานี่
ทำกับลูกเองได้ที่บ้านแล้วก็เอาความเฮฮาปาร์ตี้ไป
แม ว ขอช้อนด้วย ขอช้อน
โซดาช้อนอีกคนลูก
ขอก็ต้อยขอช้อนด้วย
เนยพอไหม เพราะเดี๋ยวยังไงต้อง
มิก
ฐานรองด้วยแครกเกอร์ของเราก็ใช้เวลาผสมคลุกเคล้านานพอสมควร เพื่อให้มันมีเนื้อละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้ เมื่อกี้มามีลองชิมไปแล้วว่าคือเนยความเค็มของเนยอ่ะมันฟินกับแครกเกอร์ที่เราผสมกันมากๆเลยอ่ะ
โซดาช่วยดีไซน์
ช่วยพี่ดีไซน์ลูกโซดาช่วยพี่ดีไซน์
อย่าให้มันเคลื่อนนะเนี่ยอย่าให้มันเคลื่อนอย่างเงี้ย
อย่าให้มันเคลื่อนลูก แล้วก็กดลงไปให้มันแน่น
คอยจับบล็อกไว้ลูกอันนี้เราทำฐานเขาก่อนฐานรูปหัวใจ จับเขาไว้นะ มันต้องเป็นหัวใจที่สวยมากแน่เลย
พี่ก็เกลี่ยเกลี่ยให้เขาเป็นแน่นๆนะลูกทำให้เขาแน่นๆ
มันไม่เคยแน่นแล้ว
ตรงนี้น้อยไปหน่อยตรงนี้ใส่อีกนิดนึง
ทำไมโซดาเก็บไม่เป็น
วันนี้เราใช้ครีมชีส2ก้อน
ใหญ่ใหญ่เท่า
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่เท่านี้
ใหญ่มากอ่ะสองคนนี้ช่วยกันเอาออกหน่อย
ชีส ช่วยเยวโซดา โซดาเยวเยวเยว
นะ
ไอฉีกออกมาเลย
ฉีกเลยลูกฉีกแล้วก็
ฉีก
บีบลงเลย
ว้าว
ว้าวได้แล้ว1ก้อน
วันชีส
ครีมชีสก้อนที่2
ว้าว
แต่ว่าดีไซน์ก็แอบเลียไปแล้วนะเนี่ยก้อนเนี้ยค่ะ
จริงๆก็ไม่ใช่ มันอยู่ในนี้
นั่นแหละเคาะเคาะเคาะ เคาะได้เคาะได้ เคาะอย่างนี้ลูก
พี่กราฟิกไปขั้นตอนหมุนแล้วของเรายังบีบไม่ออกเลยอะ
ว้าวได้แล้ว
เอาช่วยกันเร็วสองคนเนี่ย
จะได้ปล่อย
เดี๋ยวมันใกล้ออกมาแล้วลูกใกล้ออกมาแล้ว ได้แล้ว
แค่ปิดตั้งไว้นะลูก ถ้านอนแล้วมันจะกระเด็น
ก็อยากให้
เออนั่นแหละหมุนเอาเอียงหน่อยใช่ลูก
โอเค จับมือ
นะสองคนนี้ช่วยกันช่วยกัน
จับมือดีไซน์สิ เดี๋ยวดาทำเบาๆ
ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันทำให้เขาละลาย จะได้ไม่เป็นก้อนไม่งั้นมันปั่นไม่ได้หรอก
ลูก ปิดก่อนก็ได้ครับ
เนี่ย ปากแต่ละคนก็คือผ่านการชิมมาเยอะมาก
หนูเทเลยลูกหมดกล่องเลย แล้วพี่ดีไซน์ได้ยัง
อยาก
นี่
ของพี่กราฟิกเริ่มจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วดีไซน์ปั่นวิปปิ้งครีมกับครีมชีสเข้าด้วยกัน
ให้มันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยลูก ถ้ามันแรงน้อยบวกเป็นเพิ่มเป็นเบอร์2มันจะฟูขึ้นลูก
เฮ้ยมีคนแอบกินบลูเบอร์รี่ เฮ้ย
วิน
เฮ้ยมีคนแอบกิน
วินตัว
มีคนแอบกินบลูเบอร์รี่
ต้องเม็ดดูต้นก็ฟันเบ็ดดู
อ๋อเหม็นตูดใครเนี่ยอ๋อเหม็นตูดเครื่องปั่น มันเริ่มฟูขึ้นมาแล้ว
มันฟูยากเลยมันฟูได้ไหมจุดๆเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้ลูกปั่นต่อปั่นต่อพี่กราฟิกชิมหน่อยชิมหน่อย โซดาชิมไหมชิมชีสไหมลูกชิมครีมไหมลองชิมสิลองชิมสิ
เราทำขายได้นะลูกรู้เปล่าทำมาขายได้มีคน
โอ้ ช่วยกันทำอ่ะเหรอช่วยกันทำ เฮ้ยมีคนแอบกินอีกแล้วอะ
ไปกิน
ชิมชิมให้ป้ากินเหรอ โซดากินเลยโซดากิน
กินเลย
โซดาชิมให้พี่ดีไซน์
ให้หมดเลยใช่ไหม
หมดเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนมข้น
อะไร เกลือโซดา
เอามือปาดในนี้เลยลูก ที่มันเหลืออยู่ในเนี้ยปาดออกให้หมดเลย นั่นแหละไม่เป็นไรเรากินเองเลยก็ได้ลูก
รูดเลยลูก
มา
โอ
ได้ลูกไม่ต้อง
้
ได้
มันต้องอร่อยมาก
ก็ได้
โซดาไม่ต้อง
ๆสองคนนี้ก็แอบชิมอีกแล้วนะ เอาติดมือติดมือ
ว้า
มือพันกับพี่ดีไซน์อ่ะโอ้ยน้องอยากกินนะลูก ดีไซน์เอามือหลบน้องหน่อยน้องอยากเอาเข้าปากแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เอาโซดาอ้ำเลยลูกโซดาอ้ำเลย เอา
น่ากินอ่ะ น่ากินหน่อย ว้าว เมื่อยไหม ช้อน โอเค อ่ะพี่ดีไซน์น้องโซดาตักน้องโซดาตักหนึ่งช้อนลูกตักใส่พี่ดีไซน์
อ่ะโซดาโซดา
อันนี้ โอเค
คืออะไรอ่ะ
พอแล้วลูก
มะนาว มะนาวหนึ่งช้อนลูก เมื่อกี้เราเอาถาดรองเข้าไปอยู่ในตู้เย็นประมาณช่องแช่แข็งประมาณ10 นาที
นี่ของน้องดีไซน์ค่ะ
โอ้สวยจังเลย
เอาช้อนตักครีมใส่เลยลูก
ว้าวเป็นรูปหัวใจเลย
ของที่ยัง
เทครีมใส่เลยครับชั้นที่ 2
โอ้โหใหญ่มาก
สองคนนี้คงอิ่มแล้วล่ะไม่ต้องกินข้าวแล้วเนี่ย
ยังไม่ตักไปเลยราดไปเลยลูก
โอ้ย
น่ากินมากเลยอ่ะ โซดาใส่นี่ลูก ใส่ในบ้าน
อีกายกันได้ป่ะ
ระวังหยดหยดแล้วหยดแล้ว นี่โอ้
โซดาหยิบมาให้ดีใจหน่อย
เดี๋ยวให้ลูกดีไซน์ทำของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนอ่ะดีไซน์ยังไม่ได้เกลี่ยของตัวเองเลย
รูปหัวใจที่จะให้คุณพ่อลูกทำสวยๆนะลูกนะ
เอ้ย
ตักไปอีกลูก
จ้า
ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือขั้นตอนของการเทบลูเบอร์รี่ลงไปบนหน้าชีสเค้กนะคะ ชีสเค้กนี้เราก็ได้เข้าช่องฟรีซมาแล้วประมาณ 15 นาทีก็แข็งพอแล้วล่ะที่จะไม่มาผสมกับบลูเบอร์รี่นะ หรือถ้าใครชอบแบบผสมก็ ไม่ต้องแช่นานก็ได้ผสมได้เลย มันก็จะมี layer นิดๆ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งแบบสีขาวๆ
เหมือน
ม่วงๆ ผสมสลับกันอย่างเงี้ย สังเกตได้คือทุกคนอยากจะมีส่วนร่วมในการเทบลูเบอรี่มาก มันก็จะแบบว่าเละๆนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าบลูเบอรี่ชีสพายนี้พวกเราทำด้วยใจทำให้คุณพ่อ สังเกตของพี่กราฟิกชีสเค้กก็ยังไม่ค่อยแข็งตัวเท่าไหร่ เขาก็เลยมาผสมกับบลูเบอรี่นิดหน่อยเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าจะผสมกันหรือไม่ผสมกันก็อร่อยทั้งสองแบบเลย และตอนนี้ของน้องดีไซน์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพื่อนๆตอนนี้ทำเสร็จแล้ว ดู ทำเสร็จแล้ว
เก่งมากเลยสองคนนี้เก่ง
แต่ว่าไม่รู้อ่ะ
โอ๊ย โอ๊ยสวยงาม โอ๊ยสวยมากเลย สวยมากเลย
อันนี้ ไม่มี
เอารอ ว้าววิซ่าสวยมากเลยเอาเค้กตักวิซ่าเค้กตักเลย
โอ๊ยอะไรเนี่ยวันพีตลอดมีแค่วัน
ไม่ได้
ก็มีแค่วันพีเนี่ยก็
สั้นยาวก็ได้ให้เกียรติตัวเล็ก
โอ๊ ย
สเปคเขา
เยี่ยมเลย
รอจุดไฟ รอจุดไฟแป๊บ
พอดีพร้อมเดท หายพอดีวาเลนไทน์
ต้องเอามา
พร้อมเดทเลย วาเลนไทน์พร้อม
ทีเดียว เมื่อไหร่อ่ะ หอมนี่นะ
ระวังร้อนลูกทำท่านั้นระวังร้อน
อันนี้ดี ไม่ใช่บอกว่า อร่อยแน่แบบ คำเดียวหมดอะไรเงี้ย
ช่วยเป่าช่วยเป่า
ขอบคุณลุงแป๊บผู้อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำในวันนี้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย